แล้วก็ตปิ้ยกันโดโดวัวกันยองพูมุปาพี่ผู้คนนั้นนั้สมาดีสุลดอกจูบเจ้าลิตากสอดตะไคร่ปาลวัได้ดูที่ชืตนอริลีเจ้าชคหมดดูก็ไม่ลู้เมัอนนะแต่มหาน้องตากสอบ้าบ้ามหาตันี้เกว่ากับตากสอดตะไคร่เล่าสันนักข่าวชายขอบที่เช่าก่เช่าตากสอดเนาะเกวลาไว้คดตอดีอีน่ะเออเดวเวลา เด็กกะเรียงสอบไล่ในป่าซ่อนตัวจากเครื่องบินรบของกองทัพพมา่าวานอาคารเรียนตกเป็นเป้าโจมตีหัวหน้าฝ่ายการศึกษาเคนนยูเผยจะเผยคำยงเผยในป่าปลาเท่าเนาจะจัดสอบนักเรียนสามพันคนผ่านไปด้วยดีขณะที่ SAC ยังโจมตีโรงเรียนวัดโร,โรงพยาบาล ต่อเน poor, ื่องถ้าเออน่ะท่านเลยไปหยอกเตมาไปยอแต่อืดอาลรที่ก่ลนเาช่วยไปหยอกไปโดนดูเนี่ยดอกเวซสบ่ได้อืดอาสอกดีสอสอแต่เม่เอาเว้้อาสูก็อดูดเขนก็ปลาปลาเตาอ่าสอบูบาเดีบ้านเนาะเด่เวาโพสตกัย่อกัย่อโพอโพลีซสภาพแบจโพหตอ ว่าดอเซลลบเกปปรปรบาดดอตะดอสัพปรีเวด้าก็บ่อยู่เฮตติลอเมโปบําตาดุแลปะยอสุเนเตเวด้าตับปะยุกกว่าสุเนเมเวด้าโจเพียตับปะยัวสร้อตะสุร้อสิฟันเนเนาะอะโคตาเนดิตอลตะเกอท่อตะกอตาเขบาเนโจตราธิปาตัมอ่ะอะนี่เนาะโจตราธิปาหลอซากันเนาะโจโพดหลอซากันเนาะอะเวเซ่ กบ่าดอเซเล่ปราปูตากบ่าดอเซเล่ตับพูรอโจเนี่ยตาตินิญาเนาะเปเมเตเล่ตากุบากุเซปโตเน่เปกญอโพลีสิรพาเลเคนอยู่เนี่ยเวสิกึผาลิกุกเลสเตปราปรานูกัวเล่จิโพยูลีเล่อยู่กอดกบายสบายสบายลอตากอดตะเคโรวะใครบออุดาตะซอตะซอเล่ลอตเต้ดิเน่วะลอตเต้ดิเน่วะลบะมายจาลอบะ ดอเซมลรพลัวบาลเลต์บวกกันตั้งมิมิบาสูรตาเลเกบลูเดโจตมิมิอืมตักว่าอสส์เนาะต่มมาตะเท่าไหร่ติดสอบปะเป็เลีวก็ลตอกซอเนาะคิชิลุยซอเพมหาตนีิเนนียาฮหคิชิเยจัวอามเลซอลอเอมูอเวเมเวดากุเซเซลาอัตราโจโค้เดอเนาะ ตะกั่วเลวะคลุโคจิบาหนอกอปพุเวดาละเคอีซีดีอะโครือกบะเมกุเสเสละตะขั่วนอกอเดกุเสเสละโคเดยจิตเลยสัญญาณดูตะหัสะเยตนาเกคอเมลฤฆาตะกาตัญญาบะเมอะอัตถิตมาโจตเลเลียหนอเลกะญอเขียนอยู่ตะกะป่าเทเวดาหนอเวดาป้าพราดว่าเดอะ ตากสอดทเเนตาดอดเสนี่ก็เตาดดเสตบลอนใหญ่บ้าขาวเลโจโพต่อ,จอดโจเดต่อทอโจเนี pagar, ่กบบ้าเลยคือเวตาลรตาเกลลอปราปุดอดีต่อเลยกับปูเพลเว้าดอก็ยยอกอากบอยอยู่แม่เตรอเอาเว้าได้ไม่โปสซิพาบ้ามแตาดิเลยตาดูท่อว่าวลาประกว่าเนเนาะแล้วก็กระรดินนานา เาสืกินว่าตัเปลิตผู้อูราจูผกอเนาะโคตนี่ตัดอเซตบลอยใหญเทวดาปมมานาเกลเกปุปราปุดอเอไว้ด้วีไวาคด้คือบ้านี่หรอนาบ้ามันเลยผูอดอตัเปลอภะษะดอตาอ่าตาดอเสนี่ก็เทตับลอยใหญ่เนก็ต่อเดสา่นเรคุตอเดคุยต่อเดจะชิคิดต่อ เน่นาะเขายววิเวดากับบ้าเนาะเขาละเขาเชเนี่ว่าว่าตชิตต่อนู้เออันนกอิกยาเออเตกกีทายกยาุชกคิกาสุดตเรศบัดนี้โอ้วด้เวล่าอันสุดโตอต่เราแต่กันเนี่ยน่อยตเนาะสาตว์ที่าโ้ดลมุดรอ တော်ပပ္ပါလောတာလောအခေါတီနေတချီချီတော်လောပကလည်းဟိတာဒတ်စေဘာစာသနာကေတာလောနဲ့အာတလောတော့ကေတော့တာကောတာခဲလေချူတရနေအဝဲနောဂိတေဂျောဘာလေခဲကွန်ထရိုးဝေတာတာဒတ်စေနောတော့ဝဲတာကေခိုင်းဤနေပသိညာတဘလော့ခောလေစကညောခียนယူကရမုပ္ပာအဘ္ဘါကလေကူဖေးဆဲလာတဖာနေအဝဲဟိတာရိလူခဲလောလေစုကိတ္တောတူလေစုကိင္ ตเมตตารสตบว่าบ่กะเสบโทเนาะจุพูว่าเสบโทโอ่ตบตอหนาเนาะบัดตอตอแล้วเปอปราละวะสิสาสิเเละกะมาเวดาละเปอปราละตสีบ้าเเละโคนาบ้าเกลเนียวออกมาทาดิหนีเนาะเปอไม่กว่าเกบะกะยอเปกะรมุบว่าโคนาสิพาทาวีตอยตเมตตาบ่อบ่าตอปูเวเนาะโอ่เลกอจ่อเต้เมเกปูเลติคลกอคลเมเกเปละกว่าเกวะสิตออุษนะเคลสสุโทเวดาเจอเสสโซ ကလက်စဆိုလိုတကူဘကုစေပချုအချောတရစစ်ဖ ाने ပဝတကဘလူနောတကပါယဥတ်ကောဘတဘလူကညာပဝတကူဘကုစေအိုဒါတတိလအဂေလာခောလအဝစေအေတီကိုချေမူလာတော်ချတ်ဒူနေတသပလေတော့ပူပဲနော်အဝဲဒါနေတလဲရပလဲ့ပါနောနွေမြတော်ပူလေရေလိုပါစားတဲ့အဝယ်စီဘာခါလတ်အကုစီစယ်လာတကပါ ดอตักซ้อเนเยกวแบบตักซ้อนสน่เนี่ปาลาทอเวด้าหนอแต่เวด้าตาดื้ตายาส้นผ่นเนี่ยตาเลอะเวด้าสอลอเอมูปาลาทอเวด้าหนอแต่เวดาไะ,ะยออสูเส้นพ่านเนี่ยเลอะอดดรทอกบอยอยู่อดดรอเนี่ยอตัตะวาเวด้าเลอ ဘွာလာထော်ဒါဝါလောဘာဘတ်ချတ်နာကိနေခူဝေတလောတပ်စုထဆစ်ဖားလောဂျိုးစင်ညာဝေလောဂျိုးဒေနော်တရာလိနေလာလောဝဲစင်ညာဝေလောဖျားလာလောဝဲစင်ညာဝေလောတပ်ပရောတရောပလောက်လောဝဲဘွာအဲနော်ဤဒိုးလောဘာဒေါပူဝဲစေအဲကတဲမဆူရောလောလွတာနိအခိုးသာနိကညောဖူစေနော်ပူဦးနာကေတက္ကာတက္ကပါပတကရောကရောတေဒီဆောဘန်းသနာကီ တကဲတခိုင်မေတ္တကေလေပပပတ်တီနောဘာပပတ်ချက်ကမုတီယဩရာဝဲလေသဘိုနေဒုနဒါမင်တကလည်းတမင်ကညော့ကဒေဒေပါနောနေဒုနဒါတမေကညော့ဖောပါမေမဆိုရိုလာမေအက်စအစီလာအဝဲနမေဩလေခုနာကောကဒေအဝိရှင်းအပူနေချက်ကမုလေတည်ကြည်ပါနောတည်ကြည်ပါကပတ်လေသာတမင် ว้าผาตักสอยต่กงาพดพาดอตรลอมูสีเวดาดีเนาะปยอนเนเอาไวอวดได้โดรนเลยอปต่อทอใครเน่เตลอเวด้าเน่แต่ไม่กคีเลยวผาร้อยโยบาเตเวด้าอตวาได้ชื่ออปลาสิทามาลมมาวยออกซิเจนบ้านอะนนพูดอรนพูดออาเวด้าเนต ပလလဘဘွယ်တယ်နော်ပကဲခုကဲနတ်တက်ငါတယ်စိညာဝဲတယ်ခနာလောအဲမူးနည်းမဲကမဲကဲညိုဒဘညားအခုစဲစဲလာဝဲတူခိုးနော်မင်းမလလဘဲလောက်ခစားဒွေ့စိညာနော်ညတပွေးဘာမိဘွယ်နည်းလမပူ꿰နည်းလပူ꿰ကြာကောနှိနည်းဝရနည်းမေဝရအာဝရရပူသရဖလက်ထူ အဝရာမေကအကူဘကူသေလာစကောလိုစကင်နွေးတူပါလော်ဝဲလော်ခါစာနော်အဝဲဒါနေလစကင်နွေးလောင်မဲမဲလစကေကခါတော့အဝဲဒါခုတ်တော့နာမဲမဲလော်အဲမူနေတရလော်အဲမူနေချိုကမို့လောကမဲဝဲဒါเขียนอยู่จอร์บิညာအကူသေဆဲလော်ဝဲကလခုနော်ပေါ်ကော်မာလာจาลเลน่า ในป่าเลยอธิบดีเลยเสียเขาเลยหลอนเนาะปะต่อเลยปัดดูผัดดูเลยเอาเวลาต่กูบักกูเสีกับป่าเลยจูเลยกอดกับป่ามอเนาะแต่ก็มาไวอยู่ชั่วโมงเม่ก็มาเลยขอเม่เจออยากอยู่แต่ละเม่ก็มาอยู่นับเปอร์เม่แต่เซบ่ได้ดอเวคขอไม่หรือนับเปอร์อะไรอย่างเนาะดอกปลามาตากซอเลยที่ชาก็เชิดตากซอเนี่ยเลยอยู่ตากซ้อนสิเนี่สีกว่าสีกว่าเลยตัดดูตาอย่างเนี่ยปลาหุ่นสามไม่กี่โจโฉไม่โดเนตา ชอตทีมาเนตันตันอาตาพุทเสียเนี okay. kind of ่ยเอาเว้ได้ป้าปลาพอเวดาด้เลยโจตราไม่เกโจผูไม่เกเนาะเอาเว้ได้เนี่ยสาธมูบ้าหาท่อเว้ได้เลยตาไปหย่อตาเหตีหลอปูปูเตหลอปูหมอเดี๋ยวบ้านดูบ้าถี่ไว้ได้เดี๋ยวอู้เว้ได้อากาศอาดูมันนี่เหรอเนาะเตะไว้ได้ดีเนี่ยสาธตัมมาตาเนี่ยสาธไว้ลุยเนี่ยต่อปุลี ສະນະລນເມອອລາຍຣູຊຸເວດາຕາສູຕາກໍມໍເນອັດຕະດວາບາຈໍສຸຈໍວາຫນໍວາຈຕະນາເກຫນໍເວດາປະກະລະມຸພະມິເຣຫນໍປະເລະກະມຸພດປະສຸມດໍິດຂາອູດໍຕາເອລັກຕວນໍເປະກະຄກຍ່າວດາຕາສູທໍຈສິດ5ເດຕາມຕາບານລໍສິດ5 ดอกเลหาท่อนี่เลยไม่โอเลตัดดูตายาเชิคต่อเรอเไว้กับบ้านแหละดอเสียกันเลยมาโลดอะไรปาปูอะตายพะปะป๋อเลยอยู่ก้อนนดอกเว้นี่ช่วงมโหดไม่ปตาเกบะไม่ใช่เรื่องของผมไม่ใช่เรื่องของกูมันคนละประเทศกันไม่อ่าตะการตะที่ตะก้อเราไว้ได้ปเลยอยู่ก้อแต่สบายหรอคนนาซนฟ้าเม่เก ဘသဝပုံးကြီးရေဖာတီသဝစာပောက်ရကတဲရာတဲ့ပောက်ပိုင်နာဝတီညာနဲ့တမနဲ့ကျတဲ့တဲချော်ပါနော်တဲချော်ပါနာနကေရောကွန်ဆူလေးရသဲတွေတာမစ်တော့ဘလဘလနော်အဝတာကွန်ဆူလေးရသဲဩကေတဲ့ချေဖိုလာကျချူရဘလလာကျညကတဲတကဆောပုံးမေတီတီဒါပဲနော်ကလုကညောနကပလောတပလောခေါနဩဘာလဲကွန်ဆဘလေး ผมกตากตาเขทิเลยนอผมกบัตตูวนทิเลนตกตเนี่อันเดียอะมาลทิลเลยโจ้เลยจะสาล่ะจะเตะดีกว่าจะทีหลอสาวตัววัสาว่าดูกลจะเตะนะก็ะตูด้อน้ยนานู้วึ่าดูบลอลีถ้าไม่น่าจะเตะเชียววะเแกพอดูมาเราตะบลอรอมาเจกระปุ้เชียวจะกระโดดตัก็มูจะเลยจ้าเตะา เอดอป้า gone, เอดอเควชาควตาเชออยู่กับตูดาบ้าขาเลยกันยอกันลอกกอนเนยบาราตาอกไวยดาบารดาบ้านาดุดูบ่ะเตะเตเลยนาอมาเราตบลอมาดอปุ้ย uh, ย mm ู hmm. mm ่กับโปิอาณาต้กวที่อ่าทรัพัดดูปกติมาทรพัดดูหล่อเอ็มมูเน่ป้าพลาทวเวลเอ่อครอบรต้าดูต้ายากค นอเอสเอ่วเวตาลต้าเคลบโคตาเน่เปล่าเลออตบัถวยบ้าขาตาดูบ้านี่อาสาสมูบ้าหาท่อเวด้อาอกนี่หรอเนอเวด้าอินเนเิดแตมเรนอิฟอร์เมชันเซทอ์อาตาปลาเนเมกมตกมามอยช่มงเนอโคตาเน่้าคาลอต้าเดอเปล่าซีอาอก็่ากลวเาแบบน้องกิเกลจะเต้นบนะ ปกติมาปดอเวลา่อุเลยโจกอดอุดตาสบลิหรยาตาเปดที่นาเนาะเนี่ยสิั้นราเเลนอุดเนี่ยที่กอเด้เนตาสบลีเดิอเนีที่กอดใครอะคน้าไตหลอดโชเกอตากระบลิกระป๋าอดอดุจี้กอเอ๋อนะบ้านอ่ะปะจีนอันที่มีแตมีนอันไม่อุบ้น่นร้อนน่นเกลดีสอเลเปดดกเว เลยกกอนลานกับป่าบ้านสุเกเวน่ดอกกับไม่กว่าจะรอกระโตแค่วินาจะนี่เลยตาเคลอดอป้าชีนันนสักดมาราจเจละนเลอยู่กับเฮต้าดูตาดูตาจาตาอุสามีเกเราดีส่วนนี่นี่นศกดิมาสาดีเล่ชีนเนปาอสานะฮักเก็บป้าเล่นสาบูมตตาลากเกต้าจอเต้ก็ว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราตเพลเมตนาเปอรว่าเนี่ยให้มาลุ้ลยยู่นอ พอควบนาปุ่แล oh, kind of mm. ah ้วก็จะ逮บลยก็จะกลาเซผานคตาเนี่ตนับปู่รโ้ดีป่ดนับป่จะมีแต่กร้าดเดะเหรอแต่ขอปายูขอแต่ช่วโมขอปาล่ะตัวว่าวันที่อะนาะโอเคในเลนมมาสินเลสินตาสุดตากรมูต่นาเกตสิตาตัตพอคนเนี่ นึกว่ากัดตัวเลยตาดูตัวคู่เปรย์นึกว่าไม่เป็นไรดูตัคุ่เปยนึกไม่คุ่ไม่น่านึกว่าตาดูตัคุ่เปยว่านึ่าตักระเทคุกแก่น่าเสกบ่บ่ตบล้อกก็ได้โยกคอก็ตบล้อเตะลุล้อ๋ยวปพลาเอะไรทั้งส่ออย่ากระโดดเลยนะต้าวตาพ่อลุบบ่เวลาไหนผมกระตาผมไม่เตะลุล้อ တဲရလည်းပတာနာပတ်ကူကူဆစ်တူအိုတန်နီတာပါနော်တူတန်နီတဲပါဘာသတနာကေပတာလည်းခေါပလို့တူအိုကြီးပတာနာပွဲတူအိုကြီးအကူတနေတာကတိုလအဂိကူန ாக்கு ယန်နဲဘာပါတူမူချပါတာကေတခါအချွိုင်လို့သာနော်ဘာခါလည်းပဒပူဝဲလေအဖိုဒီဖိုဆာဘုံမုပုခွာစိတ်ဖာနော်ဘာပုပ်လီစိတ်ဖာလေကောစူလေကပါဘာစဂဝရတာကွာတာခဲဒဘာ kido sebeta atara sipha udotar retakle udota bitamba lawefigo yesoku mo be atale do sene asotu sipha ka ba le hino ta bitamba ke lor ka ba o awera na jina ta pa ta le ka ba o cha ni se blu do poe ko dikoga po do tan jo pake a